ก็เรามาดูนะครับท่าสุดท้ายก็คือ knee push up วิดพื้นเราฝึกเป็นท่าที่4ท่าละ10เซตก็40เซตนะครับเดี๋ยวผมจะนับนะครับ1เดี๋ยวผมจะปรับตรงนี้ให้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันนานเกิน4นาทีนะครับ2เดี๋ยวผมจะดูนะครับน้องหมดแรงที่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันนานเกินก็เดี๋ยวจะถ่วงน้ำหนักนะครับ3 4 5เพราะว่าคลิปนี้มีความยาว14นาทีนะครับซึ่งผมก็สงสัยนะครับ6ว่าน้องเขาหมดแรงที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีการถ่วงน้ำหนักเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ7นี่ก็7ครั้งแล้วนะครับผ่านไป1นาที5วินะครับ นี่มันอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะครับเสียงก็ว้าวว้าวว้าวนะครับ รถโรงพยาบาลนะครับ อ้าวที่เท่าไหร่นะโม้มากเกินนะครับ อ๋อ8 8นะครับ9เริ่มแขนสั่นแล้วนะครับ ก็ต้องสู้กับมันนะครับ10นี่ครับปัญหาหลายคนที่ยังดิฟไม่ได้เพราะพื้นฐานวิดพื้นคุณยังไม่แน่นพอนะคุณโกหกตัวเองไม่ได้ เท่าไหร่แล้วนะนายไข่จ้อง11ใช่ไหม เดี๋ยวย้อนไปดูนะครับมึนแล้วผม อ๋อ11แล้วจริงๆนะครับย้อนไปดูแล้วนะครับคือโม้มากเกินนะครับ11นะครับ1213 14เดี๋ยวผมว่าจะให้น้องเขาค้างประมาณสัก2วิก็ลงไปเลยนะครับ เพราะว่ามันดูแล้วมันนานนะ14นะครับ15นะครับ ลงไป1 2 3นะครับแล้วก็ดันตัวขึ้นมา1จังหวะปุ๊บ หลังเริ่มแอนแล้วนะครับเท่าไหร่แล้วนะครับนี่16นะครับ ลงไป1 2 3นะตัวขึ้นมาปุ๊บ หลังเริ่มแอนแล้วเห็นไหม17ค้าง2วิพอไม่ต้องค้างนานครับ1 2ปุ๊บลงไปเลยนะครับ17แล้วนะครับ18มันไม่ถูกมันไม่ผิดหรอกครับแบบนี้ก็ได้นะครับไม่เกี่ยว 19ไอ้นี่มันก็คือ เซตที่31นะผมจะบอกให้เซตที่31นะครับเพราะว่าฝึกท่าละ11เท่าไหร่ละโมมากเกิน โมมากเกินนะครับก็ได้20 20ถ้าได้20ครั้งก็ไม่จำเป็นต้องถ่วงนะครับ20เดี๋ยวดูก่อน ก็ได้นะครับ21ไม่รอดแล้วนะก็สรุปน้องเขาได้ประมาณ20 21ครั้งนะครับก็ไม่ต้อง ไม่ขึ้นแล้วครับก็ไม่ต้องยังไม่ต้องถ่วงนะครับก็ฝึกประมาณนี้แต่พักไม่เกิน1นาทีฟังนะพักไม่เกิน1นาทีแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับเซต2เซต3เซต4นะครับแบบนี้นะครับก็ยังใช้โปรแกรมการฝึกเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมก็สงสัยอ๋อ ตกลงน้องเขาได้ประมาณ20ครั้งนะครับ ก็โอเคนะครับถือว่าแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ